สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ วันนี้เรามากับเกม Dota แล้วก็สปอนเซอร์ร้าน Dota ทู Z4 Shop ที่น้องๆรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นผู้ให้บริการทุกอย่างเกี่ยวกับไอเทม Dota ทั้งแบบชิ้น แบบกล่อง แล้วก็แบบแยกชิ้น รวมถึงจำหน่าย Sticker Line ด้วย โดยวิดีโอ <laughs> โดยลิงก์ของร้านอยู่ด้านล่างใต้วิดีโอนะครับ ส่วนในวิดีโอนี้เราจะไปกันกับวิดีโอเปิดกล่องนะ ทีนี้ในวิดีโอนี้เราจะทำกันแบบนี้ เราจะไม่พูดถึงทุกเซตก่อนแล้วค่อยไปเปิดกัน เราจะเปิดกล่องทันทีเลย พอเปิดเสร็จปั๊บ ได้เซตไหนมา เราค่อยพูดถึงเซตนั้นกัน ทีนี้ปัญหาก็คือตอนที่ผมลองกดกดดูเล่นๆหลังไมค์เนี่ย มันเผลอไปเปิดไปแล้วหนึ่งกล่อง <laughs> หนูขอโทษ เปิดแล้ว เปิดแล้วได้เซตนี้นะครับ ได้เซตของ วี เอส ทีนี้เราไปดูในส่วนของเจ้าเซตนี้กัน เกี่ยวกับเจ้าเซตนี้ อ๋อยมัน มัน fail นะสำหรับผมนะครับ ตอนที่มันออกเจ้าเซตนี้มาในเวิร์กช็อปมันออกมาเป็นคู่กัน คู่กันกับเซตของ Skywrath Mage นะครับ ในธีมเดียวกัน คนออกแบบเดียวกัน ออกมาให้เป็นลักษณะเหมือนกับสอดคล้องในเนื้อเรื่องเดียวกัน คือเป็นลักษณะของแบบธีมจีนทั้งคู่ เพราะว่า สอง ตัวนี้ตัวละครมันเป็นตัวละครที่มีเนื้อเรื่องเชื่อมต่อกันใช่ไหมครับ คือตอนที่ดูเป็นภาพ loading screen อะไร มันมันดีงาม มันดีงามจริงๆ ผมเชียร์ทั้งสองเซตเลยนะครับ กดโหวตทั้งสองเซตเลย แต่พอเข้ามาอยู่ในเกมจริงๆแล้ว มันก็เหมือนกับตอนนั้นแล้วแหละครับ แต่ว่าภาพที่เป็นในเกมจริงๆแล้ว มัน มันแย่น่ะ มันแย่มากๆเลยนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วว่าเจ้าตัวนี้คือตัวละครที่ผมชอบในส่วนของใบหน้าที่สุด ผมว่ามันเป็นตัวละครที่สวยที่สุดในบรรดาตัวละครเพศหญิงทั้งหมดของเกมนี้ แต่ ผมเข้าใจว่ามันจะมาธีมจีนใช่ไหมธีมจีนให้เหมาะกับกล่องนะครับธีมจีน แต่ แต่มันไม่ได้จีนเหมือนชาวบ้านเขาที่จะเป็นลักษณะเหมือนเจ้าน้องแพะใช่ไหม มันมาเป็นธีมจีนลักษณะที่ในส่วนของหัวเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นหางนกยุง คือ หางนกยุง มาเป็นมงกุฎ แล้ว แล้ว คิดภาพนกยุงจริงๆ หางนกยุงมันอยู่ตรงไหน หางนกยุงมันอยู่เหนือตูด เข้าใจไหม <laughs> เท่ากับหน้าของน้อง วี เอส ของผมที่ว่าสวยที่สุดในเกมนี้กลายเป็นตูดแทนน่ะ น้อง วี เอส ไม่ได้หน้าตูดซะหน่อย ใช่ไหม แล้วคือเอาอันนี้มา มัน มันไม่เข้าน่ะ จริงๆเลย แล้วคือทั้งในส่วนของหมวก แย่มากน่ะ มันจะเป็นมงกุฎที่ อยู่ในตำแหน่งเดียวกับตูด มันเป็นมงกุฎ ผมไม่เข้าใจมันเป็นมงกุฎอีท่าไหน มีห่วงลงมาตรงหน้าผาก คล้ายๆกับห่วงของจมูกวัว <laughs> คิดภาพออกไหม ผมรู้สึก feel นั้นเลยนะครับ แล้วก็มี ปีก แผงหางของขน ของนกยุงขึ้นไป มัน อ่า อย่า อย่า อย่าลืมดูผม อะไรอ่ะ คือ คือถ้าเกิดจะมัดผม โอเค เข้าใจนะ จะมีปลอยๆสองด้านนี้ เออ เข้าใจนะ ทำไมมันต้องตั้งชี้ฟูอย่างนี้ด้วยล่ะ คือเข้าใจว่าร่างต้นแบบ มันจะเป็นร่างชี้ฟูขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คือ แก แกทำมาเป็นเซตแล้วนะ แกไม่ต้องชี้ฟูก็ได้ป่ะ เพราะว่าสองเซตที่ดีงามเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เนี่ย เขาก็มัดผมเหมือนกันป่ะ ใช่ไหม เขาก็มัดผมอะไม่ใช่ว่าแกเพิ่งมัดคนแรกเนี่ยเขาก็มัดผม แต่เขาก็ทำให้มันเป็นผมจริงๆน่ะ คือ คือห้อยลงมา โอเคป่ะ ไม่ ไม่ใช่แบบอะไรอะ เหมือนเอา เหมือนมีปลาดุกเสียบหัวอยู่อะแล้วมันก็ยังไม่ตายด้วยมันก็ดิ้นอะมันพยายามจะเอาชีวิตรอดอะจากแผงแม่ค้าคิดภาพออกปะ <laughs> หน้าตูดด้วยอย่างหนึ่งจมูกวัวด้วยอีกแล้วก็มีปลาดุกอีก เออเซตนี้ปราศจากความดีงามไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นอาวุธแย่มากอาวุธแย่มากคือธีมธีมเข้าใจว่าธีมนี้มันจะเป็นธีมลักษณะของพระจันทร์เพราะว่าเจ้า Skylab Mate ที่คู่กันจะเป็นธีมลักษณะของพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นอาวุธเลยจะเป็นธีมนี้ไม่ว่ากันแต่ก็ไม่สวยอยู่ดีเนี่ยคือคมมีดมันควรจะเป็นตัวที่เป็นพระจันทร์ใช่ไหมแล้วทำไมต้องมีแหลมๆโผล่มาอีกใช่ไหมเอ๊ะเข็มขัดมันจะมีลักษณะเหมือนกับเซตหนึ่งของเจ้า Storm Spirit หรือเปล่าใช่ไหมที่จะมี เหมือนกับอัญมณีเม็ดใหญ่ๆตรงเข็มขัดตรงนี้ แย่แย่มากเซตนั้นแย่มากหัวไหล่ เอ๊ะมันมันไม่เข้ากันกับอะไรเนี่ยกระโปรงด้านหลังก็ก็ยังพอดูดีนะครับแต่ก็ยังมีอัญมณีอีกไม่เข้าใจว่าทำไมมีอัญมณีหน้าแล้วหลังด้วยเหมือนหัวเข็มขัดที่มีหัวเข็มขัดด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยคิดภาพไหมเข็มขัดบ้าอะไรมีหัวเข็มขัดด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหมมันไม่ควรจะอย่างนั้นหรือเปล่าคือแย่หมดยกเว้นยกเว้นในส่วนของปีกปีกนี่คือโอเค ปีกนี่คือดีงามแต่ว่าทางเซตมีดีงามแค่อย่างเดียวคือในส่วนของปีกเพื่อให้เห็นชัดเจนเราดึงออกมาเลยดีกว่า <laughs> เอาออกมาให้หมด โอเคแล้ว เราใส่ เฉพาะปีก โอเค ดีงาม ดีงามทันทีใช่ไหมดีดีงามทันทีมันอาจจะติดในส่วนของหัวไหล่มาด้วยหน่อยนึงโอเคไม่เป็นไรแต่แต่ปีกมันดีงามทันทีแล้วแน่นอนว่าเวลาอยู่ในตัวเกมนะครับปีกมันเป็นส่วนเดียวที่เห็นชัดมากๆใช่ไหมไม่นับในภาพ display นะครับนับตอนที่เป็นตัวเล็กๆวิ่งกันหลุนๆเพราะฉะนั้นเซตนี้ถ้าต้อง cast จริงๆผมจะขอใส่แต่ปีกได้ไหม <laughs> ส่วนอื่นมัน แกไม่ต้องเอา loading screen มาให้ฉันมันอ๋อ fail นะ fail มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของ Skylab โผล่มาแน่แต่ว่าโอเค Skylab อันนั้นผมว่ามันยังมันยังดูสวยงาม อ๋อเอาโอเคผมเอาเอาแค่เนี้ยผมชอบปีกผมเอามาเป็นรูป display เลยแล้วกัน <laughs> ขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันเห็นไหมแค่ปีกก็พอแล้วเนี่ยจริงๆแล้วชุดนี้มันยังมีลักษณะของการเปลี่ยนไอคอนด้วยนะครับไอคอนต่างๆตอนที่ไปอยู่ในตัวเกมมันจะเปลี่ยนไอคอนหมดเลยคือมีเอฟเฟกต์ เกี่ยวกับตรงที่ไอคอน skill ทั้งสี่ skill จะเปลี่ยนลักษณะไปหมดซึ่ง ผมไม่รู้สึกว่ามันมีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นอะแล้วมันดูแล้วดูยากกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแฮ <laughs> โอเคไม่เป็นไร คิดซะว่าเราเปิดเอาปีกก็แล้วกันโอเคลืมความเศร้าใจแล้วไปที่กล่องที่สองกันฮึบ จึ๊บกระลิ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 บ โอเค มันต้องแบบนี้สิ โอเค แล้วยังไม่ได้ของ rare นะครับ ยังไม่ได้ของ rare แล้วยังไม่ได้ของ rare item ใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ของ rare แล้วก็ไม่ได้ของ super rare ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าโอเค อันนี้คือ อันนี้คือความดีงามของกล่องนี้ ผมซื้อกล่องนี้ก็เพราะเจ้าเซตนี้เลยโดยเฉพาะด้วยซ้ำ เกี่ยวกับเซตของ Axe ผมเคยพูดไปแล้วตอนที่ผม cast เจ้าตัวนี้ในวิดีโอ part ที่ แปด ใช่ไหมเจ็ด หรือ แปด ประมาณนั้นนะครับ ว่าผมชอบเจ้าเซตนี้ที่สุด คือมันเป็นเซตที่อยู่ในธีมที่ว่า ตัว Axe เองจะต้องใส่ชุดเกราะ ชุดเกราะขอเป็นสีแดง เพราะว่าธีมมันเป็นสีแดง แล้วก็แล้วขอให้มันมีหน้ากาก คือเราไม่กลัวว่าชุดเกราะมันจะกลืนไปกับตัวของแอคเอง เราต้องการให้มันดูเป็นเนื้อเดียวกัน ให้ดูแข็งแกร่งจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวธีมของแอคแล้วคือตัวที่ใส่ชุดเกราะน้อย แต่ว่าเน้นว่าตัวเอง แข็งแกร่งอยู่แล้ว หนาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการชุดเกราะเต็มตัวก็ได้ และไม่ต้องการชุดเกราะที่มันเป็นสีแปลกๆ ให้แยกจากตัวมันเอง เราต้องการแค่ใส่ให้รู้ว่าโอเคเรามีไหล่ป้องกัน แต่ตัวเรายังไม่มีเสื้อผ้าใดๆใส่ เราแกร่งทั้งตัว แล้วก็มันไม่ใช่คนหล่อ เพราะฉะนั้นมีหน้ากากใส่คือดีงาม แล้วเซตนี้ที่ผมชอบเพราะว่ามันมีเส้นผมด้านหลังด้วยนะครับ เป็นผมเปียด้านหลัง เวลาที่เราไปอยู่ในตัวเกม ภาพ display จะสวยเพราะว่ามีหน้ากากช่วย แล้วก็ตัวเล็กๆหลุนๆที่เราวิ่งกันอยู่ จะเห็นตรงเส้นผมชัดมากๆ แต่เซตนี้ผมเกลียดถึงขั้นเกลียดเลย เกี่ยวกับเจ้าอาวุธอันนี้นะครับเดี๋ยวดูดูเจ้าอาวุธอันนี้สิ คือพอไปอยู่ในเกมจริงๆ มันจะเป็นลักษณะของอาวุธที่เป็นโซ่หมดเลยทั้งเส้นใช่ไหมครับ มีที่จับสองอันแล้วก็แกว่งหมุนไปหมุนมา แต่พอดูเป็นภาพโมเดลตรงนี้แล้วมันแย่มากเนี่ย เพราะว่าโซ่มันมันหมุนไปตามแรงเหวี่ยงที่เราหมุนตัวละครนะครับ ใช่ไหม ดูสิ แล้วมันก็ค้างอยู่อย่างนั้น มันมันแย่น่ะ พอไปอยู่ในเกมมันเสียธีมเล็กๆด้วยว่า แอคมันคือแอคเนี่ย มันควรจะเป็นขวานอันที่มัน เป้งๆแข็งๆ เวลาฟาดไปเสียงมันจะดังแบบปึ๊กบึกบึก แล้วมาเป็นขวานโซ่แบบนี้มัน มันไม่เหมาะนะ เพราะฉะนั้นผมชอบธีมของเจ้าเซตแบบนี้ แต่ว่าไม่ชอบอาวุธแบบนี้ ดังนั้นทุกอย่างมันจะแก้ไขทั้งหมดแล้วในเซตที่ผมเพิ่งได้มา ก็คือเจ้าเซตนี้ ไอ้มันมีแผงตรงนี้กั้นเอาไว้ เดี๋ยวผมกลับไปตรงนี้ โอเค อ่า พี่อินไซด์ โอเค นี่ ธีมเดิมใช่ไหม ชุดเกราะเหมือนเดิม ขอสีแดง โอเค มีสีดำแทรกเราไม่ว่ากัน เพราะว่ามันจะเติมสีแดงขึ้นมา มันไม่ใช่แดงตรงนี้ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันจะมีสีส้มเหมือนกับลาวาสว่างๆเล็กๆ โผล่มา กินพื้นที่เล็กๆด้วยตลอด ทั้งในส่วนของหน้ากาก ทั้งในส่วนของปลอกมือ ปลอกมือนี่คือทำออกมาเป็นน้องแกะเลยเนี่ย เก๋โฮกเนี่ย เนาะ ทำออกมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ มันจะเป็นชิ้น ชิ้น ชิ้นไหน ชิ้นนี้ใช่ไหม เป็น เป็นปลอกแขนที่เป็นรูปน้องแกะขึ้นมาเต็มๆเลย เก๋นะผมว่า แล้วก็ แน่นอนหัวไหล่ยังเหมือนเดิม ลำตัวก็ยังไม่มีปัญหา เราไม่มีชุดเกราะอะไรมาเพิ่มเติม กางเกงเท่กว่าเดิม ใช่ไหม ผมชอบ แล้วก็ เอ๊ะ กางเกงมัน มันเป็นเซตของมันเองหรือเปล่า <laughs> โอเค กางเกงมันมาด้วยกันเนาะ โอเค คือมันไม่ใช่แค่ อันนี้มันเหมือนใส่ผ้าอ้อมเล็กๆเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหมมันคือผ้าอ้อมผู้ใหญ่ใช่ไหม <laughs> ก็อันนี้อันนี้อันนี้ดีงามกว่าโอเคขวานไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมขวานมันคือ มันคือน้องเอ่อมันคือน้องแกะ ระดับน้องแกะอันเป้งๆเนี่ยมันคือหัวน้องแกะอันเป้งๆนะครับเก๋มากๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปหาขวานจากเซตอื่นมาผสมเลยเพราะว่าขวานนี้มัน มันดูหนักสมกับอันนี้อยู่แล้วเนี่ยมันเก๋มากๆหน้ากากเป๊ะใช่ไหมหน้าแกไม่หล่อแกใส่หน้ากากซะเหนือสิ่งอื่นใดมีผมข้างหลังด้วยแล้วมันไม่ใช่ผมเปีย ผมเปียมันมันก็น่ารักแต่มันคือผมเปียน่ะ <laughs> นี่คือแอคเนี่ยเพราะฉะนั้น อันนี้คือ dreadlock ใช่ไหมเขาเรียก dreadlock เท่น่ะอันนี้คือหนึ่งในเหตุผลว่าผมชอบกล่องนี้นะครับซื้อเลยกะว่ายังไงเปิดขอให้ได้เซตนี้ก็ถือว่าดีงาม แล้วก็นี่คือหนึ่งในเซตที่สวยที่สุดของเจ้ากล่องนี้เลย ต่อกันที่กล่องที่สาม จอโดโด มึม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  สามวันดีสี่วันไข้สินะ คือรู้ว่ามันอยู่ในกล่องเปิดยังไงก็ต้องเจอนะครับแต่พอเจอแล้วก็ยังอดเฟลไม่ได้เนี่ยคือมันเป็นเซตที่ แย่มากๆของน้องคอปเนี่ยแกไม่ต้องสยายปีกอยู่เฉยๆมันมันแย่แย่ ดีอย่างเดียวคือในส่วนของแขนซึ่งปกติเป็นส่วนที่เราไม่เห็นอะไรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภาพ display หรือว่าในส่วนของจะเป็นภาพตอนที่เราวิ่งอยู่ในเกมเห็นแค่ตอนที่เป็นภาพโมเดลตรงนี้นะครับคือมันเป็น ชุดชุดพูดไม่ถูกเลยผมชุดเกราะเฟลจัดชุดเกราะที่เป็นเหมือนกับแขนเสื้อลงมาแล้วเป็นลายจีนมันมันเป็นแขนเสื้อน่ะมันมันดีงามตรงที่มันเป็นแขนเสื้อนะครับในขณะที่เซตอื่นๆมันมันเป็นแค่ชุดเกราะธรรมดาน่ะมันมันส่วนตรงนั้นที่เหมาะสำหรับธีมจีนแต่ทรงผมมันมันคืออะไรอ่ะ คือถ้าเกิดว่าจะให้เป็นเขาขึ้นไปก็เข้าใจว่าเป็นเขาสองข้างสี่ข้างเลยก็ได้ถ้าอยากจะมีเขาเยอะก็ก็เอาเต็มที่เลยแต่อย่าเอาเขามามัดรวมกันตรงกลางดิ ใช่ไหม เขามันก็แยกกันอยู่แล้วแต่แต่มีเส้นผมม้วนขึ้นมารวมกันตรงกลาง เฮ้ เป็นอาป้าน่ะ <laughs> เป็นอาป้าอาวุธ มันไม่รู้สิมันไม่มีความเด่นอะไรอยู่แล้วอาวุธนะครับอาวุธอันอื่นที่เป็นมีดคมๆดูดีกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆชูริเคนที่มีคมด้านเดียวปีก ไม่ต้องสะบัด มัน มันคือล่มเอ้ยไม่ใช่สิมันคือพัดใช่ไหมมันคือพัดแต่ว่า บอกอยู่นิ่งๆมันใหญ่ออกมาเหมือนล่มแล้วเอามาเป็นปีกมัน <laughs> เหมือนเอาล่มมันเอาพัดนั่นแหละใช่ไหมมันเอาพัดสี่อันมาทำเป็นปีกแล้วมันใช่ซะที่ไหนเล่า มันเป็นวิธีทำธีมจีนแบบอื่นตั้งเยอะที่ไม่ใช่แบบนี้น่ะ ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุมันก็ยิ่งสะบัดไปเรื่อยใช่ไหมไม่ดูไม่ดูมันแล้วได้ไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย Fail สำหรับตัวนี้ ปีกสิปีกเดี๋ยวปีกอย่างเงี้ยเป็นไหมปีกจะปีกลุงลังจะปีกทะลุทุเลยังไงก็ให้มันปีกได้ไหมไม่ใช่เอาพัดมาแบบนี้นะ เฮ้ย ข้ามไปกล่องต่อไปกันเถอะ กล่องที่สี่ เริ่มหมดแรง <laughs> ขอของ super rare ได้ไหมขอ rare item หรือว่าแบบ super rare ไปเลยก็ได้อยากจะได้ของดีๆกับเขาบ้าง อ่า ขอมากเกินไปใช่ไหม แต่โอเคเซตนี้ยังถือว่าเก๋อยู่เป็นเซตที่ทำให้ผมรู้สึกว่ากล่องนี้มันคุ้มค่าด้วยเนี่ยเพราะว่า คือผม เจ้าตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปผมเล่นแล้วโดนเพื่อน report นะครับผมเล่นตัวที่ลอบฆ่าไม่เป็น แล้วก็ไม่ค่อยชอบเซตมันเท่าไหร่ด้วยที่ออกมาทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งบางชิ้นที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นหางสวยๆอย่างเดียวแพงด้วยต้องสามร้อยกว่าบาทคือมีแค่หางด้วยนะอันนี้เติมเข้ามาเฉยก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเซตของเจ้าตัวนี้ทุกเซตจะมาธีมเดียวกันหมดเหมือนกับ Sand King เหมือนกับ Broodmother ก็คือจะเป็นลักษณะของแมลงมันก็เลยจะพยายามเติมความเป็นแมลงเข้าไป ใช่ไหมอันนี้อันนี้ก็ดูธีมจีเล็กๆเหมือนด้วง เติมความเป็นแมลงเข้าไป เติมความเป็นแมลงเข้าไปเซตนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยแต่ก็ยังแมลงแมลงเติมความเป็นแมลงติดชุดเกราะ มีผลึกที่แขนเข้าไป <laughs> คืออะไรแมลงอันนี้เหมือนเซิร์กใช่ไหม StarCraft แมลงมีแต่แมลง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 เหนือสิ่งอื่นใดเจ้าตัวนี้ภาพอ่า display นะครับภาพ display คือภาพที่อยู่ตรงเมนูตอนที่เราอยู่ในเกมเนี่ยที่เป็นเห็นแต่ในส่วนของใบหน้าเนี่ยมันเท่ในแบบต้นแบบของมันนะครับแต่ว่าเซตอื่นๆที่มาเนี่ย ใบหน้ามันจะ มันจะไม่ค่อยดีเนี่ยมันมันแย่นะครับแทบทุกเซตเลยเพราะฉะนั้น ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเซตไหนของเจ้าตัวนี้เลยจนกระทั่งเซตนี้มันมาในเวิร์กช็อปนั่นแหละครับผมก็รอเลยคือมันพยายามจะเป็นธีมที่เป็นเหมือนกับ น้องแกะเล็กๆดูอย่างนี้แทบไม่ออกใช่ไหมต้องเอาแขนออกนิดนึงเดี๋ยว โอเคเห็นไหมมันจะมีจะมีเขาตรงนี้เป็นเป็นเขาเขาวัวน้องแกะสองข้างให้สมกับเป็นธีมจีนใช่ไหมครับแต่ว่าแขนมันจะบังเล็กๆแต่ที่จริงแล้วผมไม่ได้มองว่ามันเป็นธีมของ เอ่อน้องแกะให้สมกับเป็นปีด้วยซ้ำเนี่ยผมมองว่ามันเป็นธีมที่ เป็นแมลงใส่ชุดเกราะแต่ไม่ใช่ชุดเกราะธรรมดาเป็นเหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับบ้านน่ะ บ้านแบบจีนน่ะคิดภาพออกไหมวัดแบบจีนอะไรสักอย่างแล้วมันเอาหลังคาวัด มาเป็นชุดเกราะตัวเอง ปะใช่ไหม ผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับมันมันให้ธีมแบบนั้นแล้ว เก๋น่ะเก๋บางคนอาจจะไม่ชอบมันแต่ผมชอบมากๆแล้วเหนือสิ่งอื่นใดภาพ display สวยมากๆเพราะว่ามันเป็นหน้ากากที่ เก๋เนี่ยคือมันไม่ใช่หน้ากากเอ้ยมันไม่ใช่หน้ามันนะมันเป็นหน้ากากหน้ามันอยู่ข้างในลึกๆคิดภาพออกไหมเนาะเก๋เก๋เซตนี้เก๋มากผมเคยเห็น Sith Lord Sith Lord ก็มีเซตนี้นะครับเห็น Sith Lord ใส่เซตนี้ไปเล่นแล้วเท่มากๆด้วยอ่ะคือถึงจะไม่ชอบเจ้าตัวนี้แต่ว่ายังไงผมทำ challenge ในท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องเล่นเจ้าตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไปกันกับเซตนี้นี่แหละครับผมว่าเก๋ไก่กระเทียมดองมากๆเลย กล่องที่ห้าเฮ้ยผมจะไม่ได้ rare item จริงๆหรอมันมันจะแบบไม่ไม่ใกล้เคียงกับเขาบ้างเลยเหรออันนี้มีทั้ง rare item มีทั้ง super rare item จะไม่ได้สักเฉียดเฉียดนิดนึงเลยเหรอนิดนึงนิดนึงนิดนึงครึ่งเซตก็ยังเอา เออไม่ได้จริงๆด้วยนะ โอเค แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเซตนี้เป็นถือว่าเป็นเซตที่ดีงามนะครับ ชอบเลยของ Keeper of the Light เท่ไหมล่ะดูท่าซะก่อน <laughs> เท่อะผมก็เพิ่งรู้ตอนได้มาเปิดกล่องนี่แหละครับ มีท่าย่อด้วย เออแกแกแกย่อบ่อยเกิน แกแกอยู่นิ่งๆนิดนึง โอเค เอาจริงดิ <laughs> พอเลย <laughs> ไปดูในกล่องก็ได้ฟ้าอยู่ไหนแล้วอ่าโอเค อ่าโอเค เรามาเซตธีมจีน ถูกไหม น้องแกะ อันนี้เราเข้าใจ ชุดทุกอย่างเป็นธีมจีนหมด ลักษณะเหมือนกับซูเปอร์ขุนนาง และยังคงลักษณะของสีขาวแล้วก็แถบฟ้าเอาไว้ เก๋น่ะ มีพู่สีแดงมาด้วย อาวุธ เอ่อ สวยไหม สวย แต่ แต่มันดูแปลกๆ หลุดๆ นิดนึงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าไปเอาจากเซตอื่นมาใส่ ก็จะไม่เข้าอีกเนี่ย มันก็ต้องใช้เซตมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายัง อ่า ยัง ยัง ยังเก๋อยู่ อย่างน้อยๆผมชอบตรงพู่สีแดงๆลงมา แล้วก็ชอบตรงด้ามมันตรงนี้เนี่ย แต่ว่าเจ้าปลายๆที่มันมีแหลมๆออกมาเยอะๆ มันดูแทบจะคล้ายว่าเป็นอาวุธสำหรับไว้ฟันน่ะ แต่ทีนี้มันเป็นนักเวทมนต์ใช่ไหม เราไม่ได้ฟัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูเหมือนจะคมไปหรือเปล่า แต่ก็ม้าเท่มากๆ เท่มากๆ มันไม่ใช่ม้า มันเป็นซูเปอร์แพะ แล้วเจ้าม้านี้ เขาเรียกว่าไงดีล่ะ อ่า ค่อนข้างแฟร์ แล้วก็ค่อนข้างทันสมัย ดูตรงนี้เหมือนมันมีมันมีม้ามาให้สองอัน <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันหมดเทศกาลไปแล้ว เราไม่อยากใส่ม้าน้องแกะแล้ว เราสามารถเอาเขาออกได้ด้วย แฟร์ปะล่ะ <laughs> in trend ได้สม่ำเสมอ อ๋ออ๋อยังอยู่ในช่วงเทศกาลอยู่ ยังอยู่ในปีแบบตรุษจีนปีนี้อยู่ อ่ะใส่แบบมีหัว แล้วก็ถอดออกได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือเป็นมีอ่าเหมือนมีสไตล์อยู่สองสไตล์ให้เลือกนั่นแหละครับ เข้าไปอยู่ในตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้ แกไม่ต้องเขย่า เอ่อ แกไม่ต้องโค้ง เดี๋ยวผมลองเอาออก โอเค เอก็จะเป็นม้า มีขนสีขาวๆธรรมดา เน่เท่เนาะ ถ้าถ้ามันไม่ มันไม่โค้งบ่อยขนาดนี้ <laughs> โอเค เซตนี้ถือว่าดีงาม และเหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นเซตของ support นะครับ คือแน่นอนผมชอบแอคแต่ว่าแอคมันเป็นตัวแทงค์น่ะ แม้จะเป็นตัวแทงที่ผมเล่นบ่อยที่สุดก็ตาม แต่ว่ายังไงผมก็ชอบในส่วนของ support มากกว่าอยู่ดี แล้วก็กล่องสุดท้ายโอ้ยจะไม่มีบุญจริงๆหรอ ขอบุญล่วงหน้าจากสองชาติต่อไปก็ได้ เอามาใช้ก่อน เนอะนิดนึง นิดนึงหอย ใช่สิ เกี่ยวกับเจ้าลูน่า คือผมไม่เคยเล่นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มันคือ carry ใช่ไหม ผมก็เลยไม่ค่อยได้เคยไปสนใจเกี่ยวกับมันนะครับ แต่ว่าเซตนี้ตอนที่มันอยู่ในเวิร์กช็อปผมชอบมากๆ คือชอบในส่วนของ loading screen เนี่ย มันมันมันสวยมากๆนะครับ และที่มันสวยเป็นเพราะว่าเจ้าสัตว์ที่ขี่อยู่มัน มันมันเก๋เนี่ย มีมีเขาหักข้างหนึ่งด้วยนะ เก๋เนี่ยเก๋มากๆ แล้วมันไม่ยึดติดอยู่ในธีมที่ว่าเป็นตรุษจีน หรือว่าเป็นธีมน้องแกะอะไร โอเค มันจะมีเขาอยู่ แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีผลนะครับ คือไปใส่ตอนไหนก็ได้มันก็ยังเท่อยู่ มันแล้วมันเท่จริงๆนะครับเซตนี้ในส่วนของหมวก ในส่วนของตรงส่วนชุดเกราะ เป๊ะมากๆเลยนะครับ เป๊ะมากๆ เป๊ะแบบ เทพมากๆ อ่า โล่อาจจะเหมือนกับโล่ของ Silencer มากไปนิดนึง นิดนึง <laughs> แต่โอเค โล่มันก็จะประมาณอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมของเจ้าตัวนี้นะครับ โล่มันก็จะเป็นลักษณะ อันนี้มันไม่นับ เพราะมันเป็นปีกผีเสื้อ เซตนี้ก็น่ารักดี แต่ว่ามันดูน่ารัก น่ารักอะน่ารัก มันไม่ดูเท่ มันน่ารัก ใช่ไหม โล่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับหยดน้ำอยู่แล้วนะครับ เป็นลักษณะเหมือนพระจันทร์หรือเปล่าเขาเรียกพระจันทร์ อันนี้มีแต่สัตว์ใช่ไหมไม่เกี่ยว อ่า ใช่ไหม มันจะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ แหลมๆ อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นธีมของเจ้าตัวนี้ มันก็เลยออกมาแนวลักษณะคล้ายๆกับโล่ของ Silencer ไปนิดนึง แต่แต่ก็ดูแข็งแรงแข็งแกร่งเหมาะกันกับในส่วนของชุดเกราะเนี่ย ชุดเกราะเท่มากๆเลยเนี่ยเจ้าเซตนี้ แล้วแน่นอนว่าชุดเกราะแล้วก็ในส่วนของหมวก มันจะมีผลกับภาพ display ที่อยู่ในเกมด้วยนะครับทำให้ภาพ display ของเซตนี้เท่มากๆ อาวุธโอเค อาวุธผมก็ว่ามันมันยังเก๋อยู่นะ เก๋นะ คือดูพลิ้วๆดีด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ผมเปิดกล่องมา คราวที่แล้วที่ผมเปิดกล่องก็ได้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมคือเซตนี้นะครับที่ผมได้มาใช่ไหม นี่ไงแอเซตดาวตกที่มันมาพร้อมกับตัว เมนู H ด้วยใช่ไหมครับ เอช ยู ดี มาด้วย แต่แต่ก็ยังไม่เคยใส่แคท <laughs> เล่นไม่เป็นนะแต่เดี๋ยวได้เล่นแน่นะครับ เดี๋ยวได้เล่นแน่ เซตนี้ผมก็ว่าชอบนะ แต่ว่าอันนี้มันดูชุดเกราะมันมันมันอลังการกว่านะมันมันจัดเต็มนะครับ เราชอบสัตว์ที่ขี่ด้วยเนี่ย คือมันไม่สัตว์ที่ขี่มันมันแทบไม่มีชุดเกราะในตัวมันเองเลยนะครับ มีแค่อานให้นั่ง แต่อันนี้มันมีชุดเกราะทั้งตัวเลย เท่คนละแบบ เท่คนละแบบ แต่อันนี้ผมชอบในส่วนของหน้าเจ้าสัตว์ตัวนี้เหมือนกันนะ น่ารักดี โอเค แต่คือเซตนี้มันมันเทพจริงเนี่ยเท่จริง ได้มาไม่เสียดายแม้กระทั่งเล่นไม่เป็นก็ตาม โอเค หกกล่อง หกเซต ไม่ได้ rare item เลยสักอันเดียว <laughs> บุญมันไม่มีสินะ แต่ถึงเราจะไม่ได้เราก็ขอให้เราได้พูดถึงนิดนึงก็ยังดี อ่า อันนี้จะเป็นของมันเขียนว่า Very Rare เนี่ย Very Rare ในกล่องนี้นะครับ คือเซตของสเวน ดูแล้วปวดใจที่เราไม่เคยเฉียดที่จะได้ใกล้เคียงกับเขาเลย มัน ถ้ามองว่ามันเป็นธีมของน้องแพะในปีนี้นะครับ มันสวยเนี่ย คิดภาพออกไหม แต่คือถ้าอยู่ๆบอกว่า เอ้ย นี่คือเซตของสเวนทำไมทำไมแกต้องเป็นแพะล่ะ ใช่ไหมใช่ไหมคิดภาพออกใช่ไหม แต่คืออย่างนี้เราจะรู้เลยว่า โอเค อ๋อ นี่คือเซตของสเวนสำหรับปีที่เป็นน้องแพะใช่ไหมโอเค เข้าใจ หมวกเป็นแพะ แล้วก็ในส่วนของหัวไหล่ก็เหมือนกัน แน่นอนว่าเวลาเราไปอยู่ในเกมตรงภาพ display มันจะเป็นภาพ สี่สิบห้า องศาแบบนี้ แล้วก็มุมเฉียงขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นสเวนลักษณะแบบนี้ ก็คือจะเห็นหน้ากากชัด เห็นหัวไหล่ชัด แล้วสองชิ้นนี้มันก็เท่ทั้งคู่นะแล้วตัวเป็นสีฟ้า ชุดเกราะสีแดงน้ำเงิน เข้านะครับ ผมว่าผมว่าเข้า มันไม่ใช่แดงแบบแปรๆด้วยนะ เป็นแดงคล้ายๆกับเลือดหมูเนี่ยเป็นแดงแจ๊ดๆเข้มๆ ลักษณะเหมือน เหมือนเหมือนซองแต่เอีย เหมือนธงจีนคิดว่าไหม <laughs> คือคือเป๊ะนะเป๊ะ ถ้าเกิดว่าเออผมเคยดูฝรั่งเขาบอก ฝรั่งบอกว่าควรจะให้ตรงส่วนสีแดงเป็นสีน้ำเงินมันจะได้เข้ากับธีม สีของตัวละคร แต่ผมว่ามันจะกลืนกันไปหมด กลายเป็นเหมือนเหมือนทองเหลืองมาแปะๆอยู่บนตัวสเวนที่เป็นตัวสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย เพราะฉะนั้น เป็นสีแดงอย่างเงี้ยดีดีงามแล้ว แล้วผมชอบตรงที่ว่ามันยังมีชุดเกราะเป็นเกล็ดๆแทรกออกมาด้วยนะครับ มันไม่ได้มีแค่สีแดงๆอย่างเดียว มันจะมีเกล็ดๆดำๆตรงนี้ตัดออกมานิดนึงด้วย เก๋น่ะ อาวุธก็แบบโอ้โห อืม มันดูเทอะทะ แต่คือด้วยธีมของเจ้าเจ้าเซตนี้แล้วนะครับ หมวกก็แบบนี้แล้ว ไหล่ก็แบบนี้แล้ว อาวุธแบบนี้มันเลยดู ดูดูสวยนะโอ้ยจริงดิ ไม่เคยได้แลเลยเซ็งว่ะ <laughs> คือสเวนเป็นตัวฮีโร่สายเอ่อ carry ใช่ไหมครับ ที่ผมพอจะเล่นได้บ้างเนี่ยมันไม่ใช่แบบ Queen หรืออะไรอย่างนั้นที่ผมเล่นไปก็เล่นไม่ค่อยเป็น แต่คืออันนี้มันคือสเวนมันยังพอเล่นเป็นน่ะขี้หมูขี้หมาก็ stun แล้ววิ่งไปฟันเอาอะไรเงี้ยแล้วภาวนาให้มันตายก่อนที่เราจะตาย มันยังพอเล่นได้เสียดายที่ไม่ได้เซตนี้น่ะ แต่สวยสวยสวยมากน้องๆคนไหนที่เปิดแล้วได้อันนี้ถือว่าน้องๆโชคดีมากๆดีงามดีงาม เก็บเอาไว้ใส่ยันชั่วลูกชั่วหลานใส่ยันปีหน้าเลย ส่วนของ super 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 very rare สุดท้ายของเจ้ากล่องนี้ก็คือในส่วนของน้องเคเรีย ไม่ได้เจ้าอันนี้เจ็บใจกว่าไม่ได้เซตสเวนร้อยเท่าเลยนะครับ เพราะว่าเคเรียคือหน้าตาของ support นะแล้วเจ้าตัวนี้คือดีงาม มาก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 ๆ อุ้ย ใครมาแว้นข้างๆบ้านผม ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เข้าใหม่เลย คือ ผมชอบในส่วนของถุงที่อยู่ในปลอกคอตรงนี้มากๆเลยนะครับ มันคือมันดูใส่มานิดเดียว แต่ให้ดูสมเหตุสมผลนะว่าเวลามันมาส่งของของมาอยู่ในถุงนะเฟ้ย มันไม่ได้คาบหรือว่าอมไว้ในปากจนแก้มตุ๋ยหรืออะไรทั้งสิ้น หรือมันไม่ได้บินมาแล้วอยู่ก็เอามาให้ คือมันมีถุงเล็กๆ และถุงก็น่ารักลายก็น่ารัก แล้วเวลามันไปอยู่ในตัวเกมนะครับ เวลามันวิ่งอยู่โดยที่ยังไม่ได้บินเนี่ย มันจะวิ่งเหมือนน้องละมั่งเนี่ยคือมันไม่วิ่ง มันจะเขย่งเขย่งก้าวกระโดดเขย่งเขย่งนะครับกระยุยกระยุยกระยุยน่ารัก มากๆ แล้วเวลามันบิน เทียบกันกับตอนไม่บิน คือมันจะมีเหมือนกับ ปีกตรงนี้โผล่มาหน่อยนึงใช่ไหมครับ คือ มันจะไม่เหมือนเคเลียบ้าๆบอๆที่เป็นน้องหมูน้องแมวน้องหมา น้องแกะอะไรก็ไม่รู้ แล้วอยู่ๆพอมันบิน ก็ไปเติมปีกให้มันซะงั้น คิดว่าผมไหมอยู่ๆก็เติมปีกให้มันบางทีเป็นปีกสัตว์ปีกแมวปีกไก่มาปีกนกมาอยู่บนหมาแมว บางทีก็เป็นปีกเครื่องบิน มาอยู่บนตัวลามะก็มีแล้ว แล้วก็บินได้เฉยเลยกระพือปีกใหญ่เลย มัน มันมันไม่ใช่นะบางทีเป็นน้องแมงมุมแล้วอยู่ๆบินได้มีปีกเฮ้ใช่ไหมแต่อันนี้คือ มันไม่มันไม่เชิงเป็นปีกด้วยซ้ำน่ะมันไม่ได้บินด้วยซ้ำมันล่อนน่ะ แล้วมันมันสง่าเนี่ยลองผงกหัวตามจังหวะที่มัน ขึ้นลง ขึ้นลง <laughs> แล้วผมผงกหัวตามทำไมล่ะไอ้ผีบ้า <laughs> เท่น่ะ คือมันล่อนแล้วเวลาอยู่ในตัวเกมมันล่อนอย่างนี้จริงๆนะครับผมไปดูใน YouTube มา มันสวยน่ะ อืม เจ็บใจจริง ๆ คือสเวนยังไงก็ไม่เป็นไร แต่คือแบบเคเรียมันได้ใช้ทุกเกมน่ะ คือผมพยายามจะหา อ่าของที่จะประจำตัวเรานะครับ คือเหมือนกับถ้าน้องๆดู ในส่วนของที่ผม cast ใช่ไหม หุบปากไปเลยเจ้าตัวดีแต่ปีกเออเออเออกดผิด อ่า แงบอยหุบปาก ในส่วนของที่ผม cast เนี่ยผมจะมีของที่ผมใช้ประจำอยู่ สอง ชิ้นแล้วตอนนี้เลือกมาได้ หนึ่ง คือในส่วนของหน้าจอเมนู เอช ยู ดี ก็คือผมจะใช้ของทีม Empire ที่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับมีตาของทีม Empire อยู่ แล้วก็มีในส่วนของธงแดงๆ ใช่ไหมครับ ที่เราเห็นในทุกๆวิดีโอที่ผมใช้ เพราะอาจจะเปลี่ยนบ้างบางครั้ง แต่ว่าหลักๆ แล้วจะใช้อันนี้เป็นส่วนใหญ่ คือคือชอบและอยากจะให้มันเป็น เอช ยู ดี ประจำตัวของผมนะ่ะผมไม่รู้จักใครในทีม Empire เลย ไม่เคยดูการแข่งของทีม Empire ด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ได้เชียร์เขาด้วยซ้ำ <laughs> แต่คือโอเค ป้ายป้ายทีมมันเท่ดีนะครับ แล้วภาพเมนูของเขาก็เท่ดีที่มันเป็นเหมือนธงแดงๆ ผมชอบนะแล้วก็ในส่วนของสภาพอากาศนะครับ บางครั้งบางครั้งเวลา เล่นตัวละครที่เป็นธีมเกี่ยวกับหิมะผมอาจจะเปลี่ยนเป็นหิมะบ้าง บางครั้ง ผมเหมือนนิดนึง เวลาที่เล่นตัวที่เป็นเหมือนกับ carry ผมจะถือเคล็ดนะครับ ถือเคล็ดว่าจะเล่นเป็นใช้เป็นสภาพอากาศที่ฝนตก แต่ว่าถ้าเป็นปกติผมจะใช้สภาพอากาศที่เป็นแสงพระจันทร์ แบบนี้ตลอด คืออันนี้คือ สอง อย่างที่ ผมใช้ประจำ ทีนี้ ไม่สิ อันนี้ด้วยใช่ไหม ก็จะเป็นเสียงพากย์นะครับ คือเสียงพากย์แล้วก็เสียงเวลาเราได้ mega kill เนี่ย ผมใช้ของลีน่า อันนี้ สี่ อย่างนี้คือเป๊ะ ผมจะใช้ประจำเป็นของตายตัวของผม เวลาเข้ามาดูวิดีโอผมจะเจอพวก สามสี่ อย่างนี้ตลอด แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ตายตัวก็คือในส่วนของวอร์ดแล้วก็ในส่วนของ career นั่นแหละครับ ที่ยังมีการเปลี่ยนตลอด บางครั้งก็เปลี่ยนอันที่น้องๆให้มา บางครั้งก็ เปลี่ยนเพราะว่าเห็นอันที่สวยกว่าแล้วก็ซื้อมา แต่ยังไม่มีอันไหนที่ที่ตายตัวแบบว่าอันนี้แหละคือ career ของชุดนอน ถ้าเกิดว่ามาดู วิดีโอของชุดนอนจะต้องเจอ career อันนี้แน่ๆยังยังไม่เจอยังไม่เจอแบบนั้นนะครับ แล้วตอนที่เปิดกล่องอันนี้ ผมรู้สึกว่าเจ้าหมอนี่มันเป็นได้เนี่ย จริงๆ มันเป็น career ประจำตัว career ที่เป็นเหมือนกับเป็นหน้าเป็นตาของเราได้เนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ดีนะ ไฮ ตอนนี้มันมีกล่องมาอีกอันหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ผมเปิดกล่องค่อนข้างช้า เพราะว่าติดกฎเจ็ดวัน อึ๊บ อีกกล่องหนึ่งที่เป็นธีมจีนเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเปิดหรือเปล่า มันท้อใจเนี่ย <laughs> เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้เห็น rare item สักที ส่วนเจ้ากล่องนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ซื้อมาเปิด ผมอาจจะทำเป็นวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับเซตต่างๆในกล่องนี้แทนก็แล้วกันเนาะ ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อมาเปิดหรือเปล่า เพราะว่า หก เซตที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย มีเป็น carry ถึง ห้า เซตเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มีตัว semi carry หนึ่งตัวคือเจ้าอันนี้ ดังนั้นผมที่เล่นแนว support เป็นส่วนใหญ่ไม่แน่ใจว่าเปิดแล้วจะคุ้มหรือเปล่า แต่ถ้าใครว่าเล่นในส่วนของ carry เยอะๆเนี่ย มันมีถึง ห้า เซตด้วยกันในนี้ที่เป็น carry นะครับ ส่วนของที่ผมอยากได้จริงๆเกี่ยวกับเจ้ากล่องนี้น่าจะเป็นในส่วนของ เซตที่เป็นของตัว support จริงๆ ก็คือเจ้าเซตนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นของ rare เนี่ยระดับเดียวกันกับเซตของสเวนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคงไม่มีบุญ ส่วนของ super rare เป็นส่วนของวอร์ดอืม น่าจะเป็นวอร์ดของ Shadow Shaman หรือเปล่าใช่ไหมมีลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวพูดถึงเจ้ากล่องนี้กันอีกทีหนึ่งในวิดีโอ part หน้าแล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม